สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาเสด็จแทนพระองค์ไปในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐินณวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนาราม วันนี้เวลา 16 นาฬิกาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาเสด็จแทนพระองค์ไปวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐิน วัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามเป็นพระอารามหลวงชั้นเอกชนิดราชวรวิหารเดิมชื่อวัดไซทองหรือวัดแหลมไม่ปรากฏหลักฐานแน่ชัดว่าสร้างขึ้นในสมัยใด แรกปรากฏในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวพระมหาเจษฎาราชเจ้าทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระพิพิธโภคภูเบศรเป็นผู้บัญชาการกองทัพในส่วนการรักษาพระนครในคราวกบฏเจ้าอนุวงศ์ทรงตั้งกองบัญชาการบริเวณวัดแหลม เมื่อเสร็จสิ้นการปราบกบฏทรงชักชวนพระอนุชาและพระคณิษฐาร่วมเจ้าจอมารดาเดียวกัน4พระองค์บูรณปฏิสังขรณ์วัดแหลม และพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสยามเทวมหามกุฏวิทยมหาราชได้พระราชทานนามว่าวัดเบญจมบพิตรซึ่งมีความหมายว่าเป็นวัดของเจ้านาย5พระองค์ ต่อมาพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวมีพระราชดำริให้สร้างสวนดุสิตจึงทรงทำผาติกรรมโดยรวมวัดดุสิตหรือวัดดุสิตารามที่อยู่ใกล้กันสถาปนาวัดขึ้นใหม่ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาเมื่อวันที่ 1 มีนาคม 2442 นามพระราชทานวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามมีพระราชดำริให้วัดแห่งนี้เป็นโรงเรียนพระปริยัติธรรมสำหรับมหานิกายให้มีความเจริญรุ่งเรืองสืบไปในพระราชอาณาจักรทรงสร้างเสนาสนะภายในพระอารามเช่นพระอุโบสถพระที่นั่งทรงผนวดพระที่นั่งทรงธรรมหอระฆังบวรวงศ์ และทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้หล่อพระพุทธชินราชและอัญเชิญไปประดิษฐานเป็นพระประธานพระอุโบสถที่ออกแบบอย่างงดงามโดยสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้ากรมพระยานริศรานุวัติวงศ์ ปัจจุบันมีพระธรรมวชิราธิบดีเป็นเจ้าอาวาสมีพระภิกษุสงฆ์71 รูปสามเณร13 รูปรวม84 รูป